ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องนะครับ คือผมได้สั่งซื้อ PowerBank นะครับ ยี่ห้อ eloop นะครับ หัวต่อ Type C to Type C นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องมาดูนะครับ ว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ โอเค ผมได้แกะกล่องมาแล้วนะครับ ในกล่องก็จะมีสาย PowerBank นะครับ อันนี้คือสายชาร์จที่ผมได้ซื้อมาจาก Shopee นะครับ จากราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ลดเหลือเพียง เก้าสิบสี่ บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งด้วยนะครับ ซึ่งสายตัวนี้เป็นผมซื้อมาใช้แทนอันเก่านะครับ เนื่องจากว่าอันเก่านั้นได้ชำรุดไปนะครับ เลยไม่สามารถที่จะใช้ต่อได้นะครับ ซึ่งสายอันเก่านั้นของผมนั้นจะเป็นสายที่มีขนาดเป็น Type C to Type C นะครับ นี่ครับเออ Type B to Type C นะครับ ซึ่งสายตัวเนี้ยผมซื้อมาเมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบ นะครับ ช่วงเดือนธันวานะครับ ซึ่งผมก็ใช้มา หนึ่ง ปีกว่านะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ สายของ eloop นะครับ แต่ข้อเสียคือว่าทางค่าขี่ขับรถ Delivery นะครับท่านสายมันจะกระเทือนนะครับ เพราะว่าเราต้องใส่ที่จับโทรศัพท์ขนส่งอาหารตลอดเวลานะครับ ตกหลุมตกบ่อก็จะทำให้สายเนี่ยกระทบกระเทือนและสิ่งที่อยู่ในข้างในสายก็จะขาดนะครับ ซึ่งสายตัวนี้คือ Type C to Type C นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าขับรถ Delivery นะครับ เป็น Grab เป็น LINE MAN foodpanda ให้ใช้สายนี้นะครับ สายนี้ดีจริงๆนะครับ ทำให้ข้อต่อนั้นแน่นนะครับ แล้วก็ชาร์จเร็วด้วย ซึ่งความเร็วของชาร์จของผมอยู่ที่ขนาดสามแอมป์นะครับ Type C to Type C นะครับ ส่วนตัวเนี้ยจะอยู่ที่ขนาด สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ด้วยด้วยนะครับ และลืมกด Subscribe ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ